สวัสดีครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ binomial coefficients นะครับตามนี้ภาษาไทยก็คือแปลว่าสัมประสิทธิ์ทวินามนะครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มขอเกริ่นนำแล้วก็เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ เพราะว่า คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก็อาจจะมีทั้ง นักเรียนที่อยู่ใน Google Classroom อยู่แล้ว หรือว่าที่ สนใจติดตามใน YouTube นะครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ใน Google Classroom ก็คือ ช่วงก่อนหน้านี้ผมเอ็นข้อมืออักเสบนะครับทำให้ ไม่สามารถ เขียน หนังสือได้นะครับ เขียนตัวหนังสือนะครับ ดังนั้นก็เลยหยุดอัปเดตไปนะ เพราะว่าเขียนอธิบายอะไรไม่ได้เลยนะ เจ็บมากนะครับ ส่วนตอนนี้ก็คือเอ็นข้อมือดีขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็หมอก็บอกว่า กลับมาเขียนได้ แต่ว่าอย่าเพิ่งเยอะเกินไป ไม่งั้นเดี๋ยวจะเจ็บอีกนะครับ ดังนั้น สำหรับสไตล์การสอนในคลิปนี้นะครับ เรื่อง binomial coefficients เนี่ย ก็ ขอเปลี่ยนเล็กน้อยนะ ปกติคือผมก็จะใส่ outline ไว้เฉย แล้วก็ เขียนอธิบายไปทีละจุดทีละจุดนะครับ ส่วนตอนนี้ก็คือสำหรับเรื่องนี้นะครับ ผมให้ลูกศิษย์ที่จบป.เอกไปแล้ว ช่วยเตรียมสไลด์ให้นะครับ แล้วก็เขียนเตรียมไว้เยอะนะ เพื่อที่ว่าตอนที่ผมอธิบายเนี่ย ผมก็จะใช้ มือซ้ายขีดขีดเอานะ มือขวานี่ เก็บไว้ก่อนนะ ใช้เยอะไม่ได้นะเผื่อต้องเซ็นเอกสารต้องอะไรเนี่ยนะครับ ก็จะได้ไม่ล้าซะก่อนนะ เพราะว่าพอใช้ได้แล้ว แต่ว่าใช้เยอะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเจ็บดังนั้นก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับ ผมก็จะ พูดอธิบายแล้วก็ เดี๋ยวอาจจะเว้นเวลาว่างให้นักเรียนจดเนี่ย แล้วก็ถ้าข้อไหนมันยาวๆหรืออะไรอย่างนี้นะ ผมก็อาจจะอธิบายซ้ำอีกรอบนะครับตอนที่นักเรียนอาจจะจดเสร็จแล้วนะครับ ก็ขอเริ่มด้วยนิยามเลยละกันนะครับ ก็คือตัวเนี้ยนะครับเรารู้จักมาแล้วนะว่าเราเรียกว่ามันคือ สัมประสิทธิ์ทวินามหรือ binomial coefficient นะครับ ตามชื่อหัวข้อตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าตอนก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องหลักการนับเบื้องต้นเนี่ยนะครับ เวลามีของต่างกัน n ชิ้นเนี่ยนะครับ แล้วก็เลือกมา k ชิ้นนะต่างกันหมดเนี่ยนะจะมีกี่วิธีก็คือเราจะตอบ n เลือก k แล้วก็เราก็พิสูจน์ได้ว่ามันเท่ากับ n fact หารด้วย k fact คูณกับ n ลบ k fact ตามนี้นะครับ คราวนี้อีกอันนึงที่เราอาจจะพูดได้ก็คือว่า ขอทบทวนนิดนึงนะครับ อาจจะตอนถึงแม้จะนิยามที่จริงคือสุดท้ายฟังเสร็จปุ๊บถ้า ถ้าไม่อยากทบทวนเนี่ยที่จริงคือจำแค่นี้นะครับจำนิยามไปก็พอละก็ได้เหมือนกันนะจำนิยาม binomial coefficient ไปเลยนะว่า n เลือก k เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็คือเท่ากับตามนี้นะครับแต่ก่อนอื่นผมขอทบทวนย้อนหลังนิดนึงนะผมจะได้จำได้ด้วยนะว่าเอ๊ะผมสอนอะไรไปมั่งนะคือตอนนั้นนะผมจำได้ว่าผมสอนด้วยว่า n เลือก k เนี่ยนะครับมันอาจจะมีคำพูดที่จะพูดถึงตัวนี้ได้หลายแบบ เช่นแบบหนึ่งที่ผมให้ตัวอย่างไปนานแล้วก็คือว่าอาจจะพูดถึงว่า A เนี่ยนะครับมันเป็น subset นะครับเป็นเซตนะครับที่มีสมาชิก n ตัวสมมติเป็น 1 2 นะครับแล้วก็ 3 ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง n นะครับ ตัวหนังสืออาจจะเบี้ยวนิดนึงนะครับ อันนี้ผมใช้มือซ้ายเขียนอยู่ แล้วก็พูดถึงว่า B เนี่ยนะครับ ให้นับจำนวน subset ของ A นะครับ B เป็น subset ของ A เนี่ย นะครับ ที่มีสมาชิก k ตัวว่า มันมีแบบนี้กี่เซตนะครับ ซึ่งก็คือตรงกับ เวลา A มีสมาชิก n ตัวเนาะแล้วก็เลือกมาใส่ใน B เนี่ย k ตัวเนี่ยมันก็คือ n เลือก k เหมือนกันนะ อันนี้คือที่มาแบบเซตนะครับ นะ n เลือก k อีกแบบหนึ่งแล้วก็เราก็พิสูจน์ได้ด้วยว่า มันเท่ากับตัวนี้นะครับ n fact หารด้วย k fact n ลบ k fact เราพิสูจน์ยังไงนะทบทวนสักนิดนึงเนาะอันนี้เริ่มต้น binomial coefficient นะ ใครจำได้อยู่แล้วกดข้ามไปสัก5นาที 10 นาทีก็ได้นะครับ มารอดูตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมขอทบทวนนิดนึงนะครับ สมมุติมันมีอยู่ k ตัวเนี่ยก็คือคล้ายๆว่า k ตำแหน่ง แล้วก็คล้ายๆว่าตำแหน่งแรกเนี่ยนะครับ มันก็ใส่ได้1ถึง n เนาะมันก็เลยมี n วิธีเนี่ยนะครับ แล้วพอใส่ไปละตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็จะเหลือ n ลบ1ตัวเนาะมันก็จะเลยเป็น n ลบ1 n ลบ2เนี่ยนะครับจนไปเรื่อยๆจนถึง n ลบ k บวก1ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันดับการเลือกมันไม่มีผลเนาะก็คือจะเอา 2 มาใส่ตรงนี้แล้วเอา 5 ไปใส่ตรงนี้ กับเอา 5 มาใส่ตรงนี้เอา 2 มาใส่ตรงนี้เนี่ยไม่มีผลกับคำว่าเซตเนาะ subset ก็คือสุดท้ายเราเอา สมาชิกพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยไปใส่ในเซตดังนั้นที่จริงอันดับไม่มีผลเราก็เลยต้องหารด้วย k fact นะครับแล้วพอจัดรูปเนี่ยนะครับไอ้ n คูณ n ลบ1คูณ n ลบ2จนถึง n ลบ k บวก1หารด้วย k fact เนี่ยนะครับ พอจัดรูปมันก็คือตัวนี้เลยนะก็คือแค่เอา n ลบ k fact เนี่ยนะครับ หารคูณทั้งเศษและส่วนเนี่ยนะครับ ไอตัวส่วนมันก็จะเป็น k fact n ลบ k fact ตามในสูตรนี้นะครับ ส่วนนี้มันก็จะเป็น n n ลบ1 n ลบ2 n ลบ k บวก1 n ลบ k ไปเรื่อยๆจนถึง1เนาะซึ่งก็คือนิยามของn fact นั่นเองนะก็เลยอันนี้ก็คือทบทวนที่มาของสูตรว่า n เลือก k เนี่ยทำไมเท่ากับตัวนี้เนาะนะ คราวนี้ ตอนนั้นผมก็สอนเพิ่มด้วยนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เขียนนิยามตรงนี้อย่างเป็นทางการดังนั้นก็ขออธิบายตรงนี้อีกรอบนะว่า ตอนนี้ binomial coefficient ของเรานะครับนิยามสำหรับn ที่เป็นจำนวนเต็มใดๆที่มากกว่าหรือเท่ากับ0นะส่วน k นี่จำนวนเต็มอะไรก็ได้ที่อาจจะมากกว่า0น้อยกว่า0เท่ากับ0อะไรอย่างนั้นก็ได้นะเป็น k ตรงนี้เป็นจำนวนเต็มอะไรก็ได้นะส่วน n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าเท่ากับ0นะครับดังนั้นก็คือเวลา k มันเป็นลบหรือว่ามันเกิน n นี่เรานิยามยังไงนะ ก็คือนิยามตามนี้นะครับว่าถ้าไอตัว k ตรงเนี้ยนะครับมันเป็นลบเนี่ยนะครับก็ตอบ0ทันทีส่วนถ้า k มันเกิน n ก็ตอบ k เกิน n ก็ตอบ0ทันทีนะส่วนกรณีที่ k มากกว่าเท่ากับ0เดี๋ยวนะครับ k มากกว่าเท่ากับ0น้อยกว่าเท่ากับ n เนี่ยก็คือตอบตามที่เราเพิ่งพิสูจน์กันไปตรงนี้นะคราวนี้ทำไมตรงนี้ตอบ0มันเข้ากับ หลักการนับเบื้องต้นที่เราเรียนมาไหมก็ยังเข้ากันอยู่นะ ก็คือว่าอย่างเช่นตอนที่ n เลือก k เนี่ยนะครับแล้ว k น้อยกว่า0มันเหมือนบอกว่าA เนี่ยเป็นเซตที่มีสมาชิก n ตัวซึ่งถ้า n เป็น0ก็คือหมายถึงเซตว่างนะเซตว่างไม่มีสมาชิกก็คือมีสมาชิก0ตัวนี่คือคำพูดอีกแบบหนึ่งแล้วก็เวลา k น้อยกว่า0เหมือนแบบว่า เนี่ยมี A ที่มีสมาชิก n ตัวแล้วให้หาว่า สับเซตของ A เนี่ยนะครับที่มีสมาชิกติดลบตัวนะ มันก็ไม่มีพอไม่มีถามว่ามีกี่เซตก็ตอบว่ามี0เซตคือมันไม่มีเนี่ยนะครับตามนี้ อันนี้ก็ทำนองเดียวกันนะ A มีสมาชิก n ตัวแล้วให้ไปดูว่าสับเซตของ A ที่มีสมาชิกมันเกิน n ตัวมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะเพราะสับเซตของ A ก็จำนวนสมาชิกมันก็น้อยกว่าเท่ากับ จำนวนสมาชิกของ A อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยไม่มีเซตแบบนั้นไม่มีเซตแบบนั้นมีกี่เซตก็ตอบว่ามี0เซตนั่นเองอย่างนี้นะครับก็ทบทวน ตรงนิยามตรงนี้ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนเดิมอันนี้ที่ผมพูดไปตั้งยาวเนี่ยนะครับมันคือการทบทวนเฉยๆถ้าใครลืมแล้วไม่ต้องกังวลนะต้องไปทั้งทบทวนใหม่ไม่ใช่นะครับก็คือตามที่ผมบอกไปว่าที่จริงจำไปเลยก็ได้นะครับว่านี่คือนิยามของ binomial coefficient แล้วก็จะตรงกับ จำนวนวิธีในการเลือกของนะเวลามีเลือกของ k ชิ้นจากของ n ชิ้นที่ต่างกันนะครับ โอเคสรุปอีกรอบนะครับ ก็คือเวลาเรามี nk ที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยครับ n กับ k เป็นจำนวนเต็มโดยที่ n มากกว่าเท่ากับ0นะครับเราก็จะนิยามสัมประสิทธิ์ทวินามเนี่ย binomial coefficient n เลือก k ตามสมการนี้นะครับ ก็จำไปเลย คราวนี้ไอ้ส่วนนี้นะครับก็คือที่ผมบอกไปว่าผมฝากลูกศิษย์ป.เอก เป็นคน เตรียมสไลด์ให้นะครับ ก็คือให้เขาเตรียมสไลด์ตามที่ผมเคยให้ชีตเข้าไปสอนเข้าไปเนี่ยนะครับ ดังนั้นมันก็เลยตรงนี้โผล่มาด้วยก็คือว่า จากนิยามเดิมตรงนี้นะครับ ผมนิยามเฉพาะ n ที่เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าเท่ากับ0นะผมก็เลยมานิยามตรงนี้เพิ่มด้วยว่าถ้า n น้อยกว่า0ล่ะนะถ้า n มันน้อยกว่า0นะเป็นจำนวนเต็มเหมือนเดิมแหละแต่ว่าจำนวนเต็มลบเนี่ยเราจะนิยามไอ้ binomial coefficient ได้ยังไงก็นิยามแบบนี้ แต่เพราะว่าผมก็เอ็นข้อมืออักเสบไปแล้วนะครับก็เลย สำหรับนักเรียนใน Google Classroom นะดังนั้นผมบอกไว้ก่อนว่าในส่วนนี้นะครับเนี่ยนะครับขอกาก่อนนะ ในส่วนนี้ที่ผมวงสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ มันเป็นเนื้อหาที่ควรจะเรียนแต่ว่าเราไม่มีเวลาเรียนดังนั้นมันอยู่นอกเหนือพื้นฐานในคำอธิบายรายวิชาดังนั้นก็ ตัดทิ้งไปก่อนนะครับแล้วก็สำหรับคนที่สนใจ มากขึ้นนี่เดี๋ยวผมไว้ปิดเทอมก่อนเนาะว่าปิดคอร์สนี้อะไรเรียบร้อยแล้วผมจะทำวิดีโอเพิ่มใส่ใน YouTube อยู่แล้วนะครับค่อยติดตามทีหลังในตอนนั้นก็แล้วกันนะครับในตอนนี้สำหรับคนที่ อยากเรียนให้จบคอร์สเฉยๆเนี่ยนะครับก็จำเฉพาะตรงนี้นะครับว่าเรานิยาม binomial coefficient เฉพาะ เวลา n กับ k เป็นจำนวนเต็มนะครับที่ตัว n ตรงนี้นะครับเป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าเท่ากับ0ก็พอนะครับส่วน k เป็นจำนวนเต็มใดๆก็ได้แล้วก็มาดูเงื่อนไขว่าใช้สูตรไหนตามนี้นะครับถ้า k มากกว่าเท่ากับ0น้อยกว่า n ใช้สูตรนี้ นอกนั้นตอบ0หมด โอเคนะครับใครจดไม่ทันอยากจดอะไรตรงไหนก็ กดพัสไว้แล้วจดให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลบละตรงนี้เลอะเทอะมากนะเขียน ด้วยมือซ้ายเนาะอย่าลืมนะดังนั้นก็ ขอโทษด้วยนะถ้ามันเลอะเทอะเกินไปนะครับกดพัสไว้จดเป็นลายมือสวยๆของตัวเองแล้วก็เดี๋ยวผมจะลบแล้วนะครับ ดังนั้นตอนนี้คิดว่าน่าจะกดพัสแล้วก็จดอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมลบก่อนนะครับ เดี๋ยวมันเลอะเทอะนะ แล้วก็หลังจากที่เรา จบนิยามไปละนะจบนิยามไปละเนี่ย ก็มาเริ่มที่ตัวอย่างก็แล้วกันนะครับ ตัวอย่างนะครับ n เลือก0ตอบเท่าไหร่เนี่ยนะมันจะเข้ากับนี่n เหมือนเดิมนะ n คือจำนวนเต็มที่ มากกว่าเท่ากับ0แล้วกันนะมันจะได้ตรงตามนิยามนี้นะครับ ก็มาดูตรงนี้นะ n เลือก0ตอบเท่าไหร่ใช้นิยามนี้แน่นอนเนาะเพราะว่าตัวนี้มันก็ไม่ได้เป็นลบนี่นะ แล้วมันก็ไม่ได้เกิน n เนาะนั้นเราก็ใช้สูตรนี้ พอใช้สูตรนี้นะครับก็ตามนิยามเลยนะ n เลือก k คืออะไรนะ n fact k fact แล้วก็เอา2ตัวนี้ลบกันใส่ fact เนาะแล้วใส่ตรงนี้นะครับนั้น n เลือก0ตามนิยามก็จะเป็น n fact นะครับแล้วก็0 fact แล้วก็เอา n ลบ0เนี่ยแล้วใส่ fact เป็นตามนี้แล้ว0 fact เราก็รู้แล้วว่า0 fact คือ1นะครับตามนิยาม ดังนั้น1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นก็เลยเหลือแค่ตัวนี้ แล้วก็ n ลบ0ก็ตอบ n นะก็เลยเหลือ n fact ตรงนี้นะ ก็ n fact เหมือนกันแล้วก็ตัดกันเป็น1อย่างนี้เป็นต้นนะครับงั้นเรารู้แล้วว่า n เลือก0เท่ากับ1เสมอ ดังนั้นต่อไปเห็นปุ๊บเนี่ยนะครับ แป๊บหนึ่งนะขอเขียนตัวอย่างเพิ่มก่อนนะ อย่างเช่น0เลือก0เนี่ยนะครับ ก็1นะครับ1เลือก0ก็1นะครับอะไรเลือก0นี่ตอบ1หมดนะ พวกจำนวนจริงเลือก0ที่จริงเป็น1เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ต้องสนใจในตอนนี้แล้วกันนะเอาแค่นี้ก่อนนะที่ผมบอกผมจะเอาจำนวนเต็มที่มากกว่าเท่า0เท่านั้นนะสำหรับ ผมดูเฉพาะนิยามนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะโอเค ต่อไปมาดู n เลือก1นะครับก็ทำตามนิยามเหมือนเดิมเนาะอาจจะพูดเร็วขึ้นหน่อยนะเพราะว่าที่จริงคิดแบบเดิมแหละนะก็คือทำตามนิยามมันก็จะเป็น n fact นะครับแล้วก็1 fact แล้วก็ n ลบ1 fact นะตามนิยามอันนี้นะครับอ๋อแต่ว่าต้องระวังอะไรว่าสำหรับในข้อนี้ที่จริงผมต้องบอกเพิ่มด้วยนะว่า n ต้องมากกว่าเท่ากับ1เนาะ n นะครับ ข้อนี้คือ n มากกว่าเท่ากับ1นะครับเพราะว่าเงื่อนไขที่เราจะใช้ การคำนวณตามสูตรนี้เนี่ยไอ้ตัวนี้ต้องมากกว่าเท่ากับ0แล้วก็ไม่เกินตัวนี้เนี่ยดังนั้น n คือ1ต้องไม่เกิน n หรือ n มากกว่าเท่ากับ1เนี่ยนะครับดังนั้นใช้สูตรนี้คือเมื่อ n มากกว่าเท่ากับ1นะครับส่วน ถ้า n น้อยกว่า1เดี๋ยวเราอาจจะต้องมามองตรงนี้นะเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะ n เลือก1ก็ตอบเท่าไหร่ก็เป็น n fact นะครับแล้วก็1 fact n ลบ1 fact ตามนี้ตามนิยามแล้วก็ n fact เนี่ยเราก็สามารถเขียนเป็น n คูณ n ลบ1 fact ได้นะ1 fact ก็ตอบ1ดังนั้น1คูณตัวนี้ก็ได้ตัวนี้แหละนะครับแล้วก็เอา2ตัวนี้ตัดกันมันก็จะเหลือ1 n คูณ1ก็ตอบ n นั่นเองนะดังนั้น ถ้า n มากกว่าเท่ากับ1นะครับ n เลือก1ตอบ n ตลอด คราวนี้ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนใหม่นะถ้า n ไม่ใช่มากกว่าเท่ากับ1เนี่ยเช่นผมเอา0นะครับ เลือก1เนี่ย นะครับ อย่าเพิ่งไปใช้สูตรนี้เนาะเพราะว่า ต้องเล็งตรงนี้นะ0เลือก1ก็ตอบ0นะครับแบบนี้ นะโดยที่ เรามาเล็งนิยามตรงนี้แทนนะ แต่ว่าถึงอย่างนั้นก็ถ้าสมมติแบบไปเล็งผิดเนี่ยงงไงไม่รู้นะอ๋อ n เลือก1ตอบ n เสมอ0เลือก1ก็ตอบ0ที่จริงก็ตรงนะครับดังนั้นที่จริงสูตรนี้เนี่ย ถ้าบอกว่า n เลือก1เท่ากับ n ที่จริงก็ใช้ได้เวลา n เป็น0ด้วยนะแต่ว่าถ้าเกิดแสดงการคำนวณเนี่ยจะต้องบอกว่าถ้าเราใช้ตามนี้นะเราก็แค่บอกว่า0เลือก1เท่ากับ0นี่คือมาจากนิยามตรงนี้แล้วกันนะอย่าไปคำนวณเป็นอะไรเนี่ย0 fact 1 fact แล้วก็0ลบ1เป็นลบ1 fact แล้วก็มานั่งงงว่าลบ1 fact คืออะไรอย่างนี้นะเราไม่ได้คำนวณแบบนั้นเนาะเราคำนวณจากตรงนี้เอานะครับ ที่จริงคือถ้า n จริงใดๆที่จริงเราก็ยังทำได้เหมือนเดิมด้วยนะว่ามันเท่ากับ n นะครับแต่ว่าก็จะใช้นิยามอีกแบบหนึ่งเป็นนิยามคล้ายๆอย่างนี้นะครับ แต่ว่าช่างมันนะเหมือนเดิมว่าเราเอาเฉพาะ นิยามนี้ก็พอนะครับในคอร์สนี้นะส่วน อันอื่นๆไว้ว่ากันทีหลังนะ ก็อธิบายอันนี้เสร็จแล้วนะว่า n เลือก 1 เท่ากับ n นะครับอาจจะ n มากกว่าเท่ากับ 1 ก็ได้แล้ว n เป็น 0 ก็ยังตอบ n มาได้เหมือนเดิมแต่ว่าถ้าจะอธิบายก็ อธิบายแยกกันนะครับระหว่าง n มากกว่าเท่ากับ 1 กับ n เป็น 0 นะครับทำนองเดียวกันนะครับ n เลือก2นะครับ n เลือก2เนี่ย เราทำตามนิยามไปก่อนก็จะเป็น n fact นะครับ2 fact แล้ว n ลบ2 fact และ n fact เนี่ยเราก็กระจายออกมาเป็น n คูณ n ลบ1คูณ n ลบ2 fact ได้แล้ว2ตัวเนี้ยมันจะตัดกันนะครับเหลือ 1 ก็เลยเหลือแค่ตรงนี้นะครับ n คูณ n ลบ1ส่วน2นะครับตามนี้n เลือก2คือ n คูณ n ลบ1ส่วน2นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมว่าตอนที่เราใช้การคำนวณแบบนี้เนี่ยก็คือเราอาจจะต้องบอกก่อนว่ามัน n มันมากกว่าเท่ากับ2นะครับ แล้วก็เราค่อยไปแยกบอกว่า ถ้า n มันเป็น0หรือเป็น1เนี่ยนะครับ2มันเกินเราก็จะใช้ตามนิยามนี้ไปเลยตอบ0นั่นเองนะแต่ก็ มันก็ตรงกับสูตรนี้อยู่ดีนะไม่ต้องห่วงดังนั้นที่จริงสูตรนี้เนี่ย n เลือก2เท่ากับ n คูณ n ลบ1ส่วน2เนี่ยใช้ได้สำหรับทุก n ที่มากกว่าเท่ากับ0นะครับเพียงแต่ตอนอธิบายก็ถ้าจะใช้เฉพาะอธิบายด้วยนิยามนี้เนี่ยอาจจะต้องแยกกรณีอธิบายนะว่าโอเคถ้า n มันเป็น0เนี่ยนะ ก็ตอบ0นะครับถ้า n เป็น1นะครับ1เลือก2ก็ตอบ0นั่นเองนะ โอเค ก็ยังตรงกับสูตรนี้ดังนั้นที่จริงสูตรนี้ก็คือใช้ได้สำหรับ n ที่มากกว่าเท่ากับ0นะครับ และที่จริงเราก็ใช้ได้สำหรับทุกจำนวนจริงแต่ว่าเหมือนเดิมนะผมแค่บอก นอกเรื่องเล็กน้อยนะแต่ว่าไม่ได้ใช้จริงนะในสำหรับในคอร์สนี้นะครับเดี๋ยวยากเกินไป อันสุดท้ายนะครับตัวอย่างสุดท้าย n เลือก n นั่งคำนวณเองก็แล้วกันเนาะก็ n fact n fact n ลบ n fact เนี่ย n ลบ n เป็น0 0 fact เป็น1เนี่ยนะครับเราก็ได้อันนี้แล้วก็ตัดกันเป็น1นะ โอเคก็จบตัวอย่างแล้วนะ ดังนั้นก็คือตอนนี้เราได้นิยามกับตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูซิว่า เด็กป.เอกผมที่จบไปแล้วนะเขาเตรียมอะไรไว้ให้บ้างนะตรงนี้ถ้าใครจะจดอะไรยังไงก็กดพาสไว้แล้วจดเอาเองนะครับเดี๋ยวผมขอลบละนะมันเลอะเทอะเนาะ ใครข้ามมาไม่รู้อันนี้ผมใช้มือซ้ายเขียนนะครับผมต้องพักมือขวาก่อน มันเลยบูดบูดเบี้ยวๆนิดนึงนะครับ ทฤษฎีบทที่ 2.3 เนี่ยก็ไม่ต้องพิสูจน์ก็ได้นะจำไปเลยก็ได้นะอันนี้คือที่ผมบอกไปว่า พวกนี้คือผมให้ลูกศิษย์ป.เอกที่เคยเรียนทฤษฎีจำนวนกับผมแล้วผมดันไปสอน Binomial coefficient เป็นสไตล์ทฤษฎีจำนวนเขาก็เลยใส่เป็นทฤษฎีจำนวนมานะแต่ว่าเราเรียน Combinatorics ก็จำไปเลยก็ได้นะครับ พวกนี้มันเป็นทฤษฎีบททางทฤษฎีจำนวนนะจำไปเลยแล้วกันนะว่า binomial coefficient ก็จะเป็นจำนวนเต็มเสมอนะครับสำหรับทุก n ที่มากกว่า0แล้วก็ k เป็นเต็ม ส่วนถ้าใครอยากรู้พิสูจน์เนี่ยดูจากนิยามก็ได้นะ0ก็เป็นจำนวนเต็มเสมอ ส่วนอันนี้มันก็เข้ากับการนับอยู่แล้วนะ ซึ่งจำนวนวิธีมันก็เป็นจำนวนเต็มเสมออยู่แล้วนี่แค่คิดอย่างแค่นั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ ส่วน corollary 2.4 เนี่ยที่เอาจำนวนเต็มที่ติดกัน n ตัวเนี่ยมาคูณกันจะหารด้วย n ส่วนก็เป็น ผลลัพธ์ที่ค่อนข้าง well known เหมือนกันนะ เป็นที่รู้กันแล้วก็ใช้กันบ่อยๆนะ สำหรับเราก็ในคอร์สนี้ Combinatorics ใช้ไปเลยก็ได้นะครับส่วนการพิสูจน์มันจะใช้อันนี้นะเผื่อคนสนใจทฤษฎีจำนวนก็ลองไปคิดพิสูจน์เองก็ได้นะ การพิสูจน์อันนี้เนี่ยก็คือใช้จากอันนี้แหละนะครับว่า n เลือก k เป็นจำนวนเต็มเสมอนะครับ ก็ขอข้ามไปเลยนะครับ ใครสนใจไปดูในคอร์ส number ก็ได้นะ ผมพิสูจน์ไปแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเรื่องPascal triangle นะครับ ตัวอย่าง 2.5 นะครับ อันนี้คือ ไอ้คำว่าสามเหลี่ยมปาสคาลเนี่ยครับหรือว่าภาษาอังกฤษคือ Pascal triangle เนี่ยนะ ก็คือการเอาพวก binomial coefficient เนี่ยมาเขียนเรียงกันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ อย่างเช่น ในรูปคือการเขียนแบบหนึ่งนะ เขียนเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับคล้ายๆมองเงี้ยนะครับ มองนี้เป็นสามเหลี่ยมนี้นะครับ สามเหลี่ยมนี้เรียกว่าสามเหลี่ยมพาสคาล บางคนดูในหนังสือเนี่ยถ้าเขาไม่ได้เขียนสามเหลี่ยมนี้นี่ก็ไม่ต้องตกใจนะมันคืออันเดียวกันเขาอาจจะเขียนเป็นสามเหลี่ยมรูปอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็เอา พวก0เลือก0อยู่อันแรกเนี่ยนะครับ แล้วก็1เลือก0 1เลือก1อยู่เนี้ยนะครับ แล้วก็2เลือก0 2เลือก1 2เลือก2ประมาณนี้ก็ได้นะ คือเขาไม่จำเป็นจะต้องเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้เสมอไปนะครับ และที่จริงคือถ้าอยากพิมพ์สวยๆง่ายๆเนี่ยบางทีเขาก็ชอบรูปนี้แหละนะมันพิมพ์ง่ายกว่านะครับแต่นี้นี่เด็กผมเขาก็พิมพ์มาเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะใช้รูปไหนก็ได้นะครับ เขาเรียงยังไงนะสามเหลี่ยมพาสคาลก็คือเนี่ยนะตัวแรกสุดนะครับ ตรงยอดสามเหลี่ยมตรงนี้นะก็คือ0เลือก0แล้วก็แตกไป2กิ่งเนี่ยนะเดี๋ยวนะ เขียนเบี้ยวไปหน่อยนะตรงนี้ อันนั้นเลยเขียนจินตนาการว่าเป็นเส้นตรงเอาเองนะผมใช้มือซ้ายเขียนนะครับ อันนี้คือ1เลือก0แล้วก็1เลือก1นะครับพออันนี้เขาเรียกว่าเป็นแถวที่0นะแล้วก็แถวที่1พอแถวที่2คือตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะเป็นตั้งแต่2เลือก0 2เลือก1 2เลือก2พอแถวที่3นะครับก็คือ3เลือก0 3เลือก1 3เลือก2 3เลือก3แล้วก็เอาวางแบบให้มันเนี่ยมันเรียงเงี้ยนะครับ แล้วก็ไอ้พวกตัวนี้มันก็จะเป็นอยู่ระหว่างกลาง2ตัวข้างบน ตัวนี้ก็อยู่ระหว่างกลาง2ข้างบนนะ แล้วก็ต่อมานะครับ พอบรรทัดที่4เนี่ยแถวที่4เนี่ยนะครับ ก็เป็น4เลือก0 4เลือก1 4เลือก2 4เลือก3 4เลือก4เนี่ยนั้นพอเดาได้เนาะพอบรรทัดที่5มันก็จะเป็น5เลือก0ตรงนี้นะก็5เลือก1 5เลือก2 5เลือก3 5เลือก4แล้วก็5เลือก5นะบรรทัดต่อไปก็เป็นอะไร6เลือก0 6เลือก1 6เลือก2 6เลือก3 6เลือก4 6เลือก5แล้วก็6เลือก6ประมาณนี้นะแล้วก็ไปเรื่อยๆลักษณะเงี้ยนะเขาเรียกว่า สามเหลี่ยมปาสคาลหรือ Pascal triangle นะครับ โอเคก็อันนี้ที่จริงผมว่าม.ปลายก็น่าจะได้เคยเห็นแล้วเนาะอันนี้คือการทบทวนเฉยๆนะครับแล้วก็ พอเรียนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยบางทีเราก็คือเขียนเป็นตัวเลขแบบคำนวณเสร็จเรียบร้อยมาเลยนะครับมันก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับ นี่เด็กผมเขียนไว้ให้ละนะอันนี้คือ0เลือก0ตอบ1เนี่ยครับจะเห็นว่าพวกมันจะเริ่มได้เลือก0หมดเนาะพอเราพิสูจน์ไปแล้วว่าเลือก0เนี่ยมันจะตอบ1ตลอดเขาก็เลยเขียน1 1 1 1เรียงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอันก็คือตรงนี้มันจะเป็น n เลือก n นะอันนี้0เลือก0 1เลือก1อันสุดท้ายก็คือ2เลือก2อันสุดท้ายบรรทัดที่3คือ3เลือก3เนี่ยนะครับ n เลือก n เราก็คำนวณไปแล้วเนี่ยตามเนี้ยนะครับ n เลือก n คือ1เสมอนะดังนั้นไอ้รูปตรงเนี้ยนะครับมันก็เลยเป็น1ตลอดนะครับตรงนี้1นะครับ แล้วก็เราก็รู้ด้วยว่าเนี่ยพอแต่ละอันมันเลือก1เนี่ย n เลือก1ตอบ n ตลอดเนี่ยนะอันนี้บรรทัดที่2นะเลือก1ก็ตอบ2บรรทัดที่3เลือก1ก็ตอบ3เนี่ยมันก็เลยเรียงมานะ2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยนะครับ อันนี้นี่คือบรรทัดที่10เนาะนั่งนับเองนะอันนี้บรรทัดที่0บรรทัดที่1ขอโทษครับไปเรียกบรรทัดคำศัพท์จริงๆเขาเรียกว่าแถวแล้วกันนะอันนี้แถวที่0แถวที่1นะครับอันนี้แถวที่2นะครับอันนี้แถวที่3อันนี้คือแถวที่10นะครับมันก็เลยเนี่ยเรียงมานะตั้งแต่1 2 3ขอโทษครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะประมาณนี้ แล้วไอ้พวกตัวเลขอย่างอื่นทำยังไงนะมันจะอยู่ใน Basic Identity อย่างนี้นะแต่ตอนนี้ผมบอกไว้ก่อนนะตามรูปไปเฉยแล้วเดี๋ยวค่อยไปพิสูจน์ในคลิปถัดไปนะเรื่อง Basic Identity ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าตัวเลขตัวอื่นนะหลังจากที่เราใส่1เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถหาได้ด้วยการเอา อย่าง2เนี่ยก็คือเกิดจากเนี่ยข้างบน2ตัวนี้บวกกันนะ1บวก1 3ก็คือ1บวก2เนี่ยเราก็ใส่3ตรงนี้นะอย่างเช่นตรงนี้ถ้าไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยเราก็เอา2ตัวนี้บวกกันนะเป็น3ก็เอาใส่เข้ามานะครับเราก็จะได้ตรงนี้มานะ เนี่ยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนข้างมั้งเนาะ ไม่งั้นเลอะเทอะเกินไปนะ เนี่ยเอา1 1บวก3ได้4นะครับ3บวก3ได้6นะครับ3บวก1ได้4นะ อันนี้ไม่เหนื่อยข้างขวาเกินไปนะผมจิ้มหวังว่านักเรียนคงเห็นตามทันนะเอาอีกรอบนะครับบรรทัดถัดไปเนี่ยสมมุติเราได้ถึงบรรทัดที่4แล้วนะเนี่ยได้สามเหลี่ยมปาสคาลถึงบรรทัดที่4อยากรู้บรรทัดที่5คืออะไรเราก็รู้แล้วโอเคมันเริ่มด้วย1จบด้วย1เสมออยู่แล้วแล้วก็ตัวที่เหลือเนี่ยก็คือเนี่ยเอา2ตัวติดกันบวกกันมันก็จะใส่ตรงเนี้ยได้นะ1บวก4เป็น5นะครับ 4บวก6เป็น10นะครับ แล้วก็6บวก4เป็น10นะครับ แล้วก็4บวก1เป็น5นะเสร็จแถวที่5แล้ว พอแถวที่6เป็นไง ก็เริ่มด้วย1จบด้วย1ตรงนี้นะครับ ตัวตรงกลางก็หามาจากนี้1บวก5ได้6 5บวก10ได้15นะครับ10บวก10ได้20 10บวก5ได้15 5บวก1ได้6ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ตัวที่เหลือก็ทำทำนองเดียวกันเนาะ ก็จะได้สามเหลี่ยมปาสคาลสำหรับในข้อนี้ก็คือได้ถึง แถวที่10นั่นเองนะ อยากได้แถวที่11ก็แค่ทำไปนะทำแบบเดิมนะ ก็ขยายไปได้เรื่อยๆนะครับ โอเค ก็ดังนั้นก็คลิปนี้ขอสรุปสั้นๆนะครับว่าเราให้นิยามของ binomial coefficient แล้วก็ทบทวนไปตั้งเยอะแล้วนะว่าที่มาที่ไปของการคำนวณแบบนี้คืออะไรนะในหลักวิธีการนับเบื้องต้นที่เราเรียนไปตั้งแต่ต้นเทอมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เอาไว้เรียนทีหลังนะครับ ในคอร์สนี้ช่างมันก่อนนะเราไม่ทันละนะ แล้วก็นี้ตัวอย่างก็อธิบายไปแล้ว แล้วก็2อันนี้ก็คือจำไปเลยนะครับ มันเป็นตัวที่ อยู่ในทฤษฎีจำนวนนะครับ เราจำไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับคอร์สนี้ และอันสุดท้ายก็คืออธิบายเรื่อง รูปสามเหลี่ยมปาสคาลนะครับ มี2รูปให้ดู ก็เลยจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราก็จะมาพูดถึง พวก identity ต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึง binomial theorem ด้วยนะครับ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ